เพลินครับ ตัวนี้ก็จะเป็นบรรยากาศทุ่งนาครับนะครับ วันที่ 31 สิงหาคมแล้วครับ วันนี้นะครับ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับของเดือนนี้นะครับ หลังจากที่เราไปชมวิวธรรมชาติจังหวัดระยองครับ วันนี้มาที่ทุ่งนาครับนะครับ เรามาชมบรรยากาศนาครับมาทุ่งนาเขียวๆครับ อันนี้ก็ฝนเพิ่งจะตก2 วันครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ น้ำในนาก็เต็มไปหมดนะครับ มีแต่น้ำนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาดูเห็ดเผาะคันนาครับ ยังมีเห็ดเผาะอยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าเห็ดเผาะจะมีแต่ต้นฤดูฝนนะครับ ว่าเห็ดเผาะที่นี่เขาเรียกเห็ดเผาะคันนานะครับ จะมีตลอดถึงเดือนกันยายนนะครับสำหรับเห็ดเผาะคันนานะครับ การจะมีเห็ดเผาะคันนามีองค์ประกอบอยู่3ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือเชื้อเห็ดเผาะนะครับ จะต้องมีเชื้อเห็ดเผาะ เห็ดเผาะ เห็ดเผาะก็จะมีเชื้อ เชื้อก็เกิดจากเห็ดเผาะนี่แหละนะครับ นี่ก็คือเห็ดเผาะที่แก่แล้วนะครับ แก่แล้ว แก่แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับข้างในก็จะมีสปอร์ครับ นี่สปอร์ ถ้าเพื่อนๆสังเกตก็จะเห็นสปอร์นะครับ นี่คือสปอร์ของเห็ดเผาะครับ นี่นะครับ สปอร์ตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปผสมทำเชื้อได้นะครับ เอามาลดคันนาเราได้นะครับนี่เชื้อเห็ดเผาะนะครับ เอามาผสมทำเป็นเชื้อ เอามาลดตามคันนานี่คือองค์ประกอบที่1เราจะต้องมีตัวนี้นะครับ ต้องมีเห็ดเผาะที่แก่แล้วนะครับ อยู่ในคันนาของเรานะครับ อันที่2นะครับ ถ้าเป็นเห็ดเผาะคันนาก็จะต้องมีคันนา นี่คือคันนาอันที่2ก็คือคันนาครับ เราต้องมีคันนา ถ้าไม่มีคันนาจะกลายเป็นเห็ดเผาะคันนาไม่ได้นะครับ อันที่1ก็คือเชื้อเห็ดเผาะนะครับ เชื้อเห็ดเผาะก็คือเห็ดเผาะที่แก่แล้ว ที่2ก็คือคันนาครับ แล้วองค์ประกอบที่3นะครับ ถ้าเราจะทำเห็ดเผาะคันนา องค์ประกอบที่3จะต้องมีนี่ครับ ใกล้ๆคันนาเราจะต้องมีต้นไม้ครับ มีต้นไม้บ้างนะมีต้นไม้บ้าง เพราะเชื้อเห็ดเผาะนั้นเขาเป็นเชื้อราครับ จะมาขึ้นกับรากนะครับ รากของต้นไม้ อาศัยรากของต้นไม้ครับ อยู่ดีๆเขาจะเกิดในดินไม่ได้ครับเขาจะเจริญกับรากของต้นไม้นะครับที่เราเห็นก็จะเป็นต้นกรุงนะครับ ต้นกรุงนะครับรากของเขาก็บริเวณนี้ก็สามารถที่จะเกิดเป็นเห็ดเผาะได้นะครับ นี่คือองค์ประกอบ3อย่างครับนะครับ3อย่างในการที่เราจะมีเห็ดเผาะคันนาเกิดขึ้นได้นะครับทบทวนครับ ส่วนที่1ก็คือนี่นะครับ เชื้อเห็ดเผาะนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็น ใกล้ๆก็คือต้นไม้ครับ มีต้นไม้เป็นองค์ประกอบ และส่วนที่สามเห็ดเผาะคันนาก็จะต้องมีคันนาครับนะครับ อันนี้ก็วันที่ 31 แล้วนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาครับนะครับ วันที่ 31 นะครับ หลังจากที่เราไปดูบรรยากาศริมทะเลครับนะครับ จังหวัดระยองเสร็จนะครับเรามาบรรยากาศคันนาบ้างนะครับ มาเปลี่ยนบรรยากาศการพาเพื่อนๆ มาชมเห็ดเผาะคันนาครับ มาดูว่าในเดือนวันสิ้นเดือนเนี่ยเราจะเจอเห็ดเผาะคันนาไหมนะครับ ซึ่ง ไปดูกันเลยนะครับ นี่คือคันนานะครับ มาดูครับ นี่ครับ หลังจากฝนตกไป2 วันครับ แต่วันที่เราไปจังหวัดระยองกันนะครับ แล้วก็จะมาดูนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ เพื่อนดูครับ นี่คือเห็ดเผาะ เห็ดเผาะในวันที่ 31 สิงหาครับ นี่นะครับ เห็ดเผาะนะครับนี่ ดูครับ เขาจะเดินเติบโตเป็นกลุ่มครับ แกะออกมา นี่ครับ โอ้โหครับ ใหญ่อลังการ ไม่ได้แก่นะครับ เป็นเห็ดเผาะที่เกิดตอนฝนตกมาเมื่อ2 วันที่แล้วครับ นะครับ นี่นะครับ ดูสีของเขาครับ นะครับยังขาวๆอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองแกะดูนะครับ แกะดู อยู่ข้างคันนานะครับ แกะดูว่า แก่หรืออ่อนนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่าแก่หรืออ่อนนะครับ ล้างเสร็จก็จะสีขาวแบบนี้นะครับ ลองแกะดูนะครับ แกะดูใช้เล็บจิกได้ครับ นี่ครับ แกะดูเพื่อสังเกตครับ ถ้าแกะดูแล้วเป็นสีขาวแบบนี้ครับ นี่ครับ สีขาวแบบนี้ครับนี่ข้างในครับ นั่นแสดงว่าเป็นเห็ดเผาะที่เกิดใหม่ๆครับนำไปรับประทานจะอร่อยมากเลยนะครับ เห็ดเผาะ ไม่มีสารพิษด้วยนะครับ เห็ดเผาะธรรมชาตินะครับ นี่เก็บมาให้ดูสอง เห็ดเผาะสองก้อนครับ ไม่พอครับดูกลุ่มของเขาครับ สมอนเห็ดเผาะ <laughs> เห็ดเผาะน้อยครับอันนี้ก็เกิดใหม่ๆนะครับเดี๋ยวเราลองขยี้ดูครับ นี่ครับขาวๆนี่นะครับ ดูให้หลงเหลือไหมครับ ถ้าเขาเกิดเขาจะเกิดเป็นกลุ่มครับ นี่ครับอีกดอกนึงนะครับ นี่ครับ โอ้โห ใหญ่อยู่ครับ กลุ่มนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสองก้อนนะครับ สองก้อนครับ แล้วเรามาดูว่า สองก้อนนี้ ถ้าโดนล้างน้ำแล้วก็จะเป็นไงครับนะครับ เชื้อเขาก็จะ เป็นสปอร์ครับนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆดูครับ หลังจากล้างน้ำแล้วครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาครับพาเพื่อนมาเก็บเห็ดเผาะคะนาครับ สิ้นเดือนสิงหาคมครับนะครับ ตามคันนา นะครับ จากที่พาเพื่อนๆไป เที่ยวชายทะเลนะครับ ก็จะมา ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาบ้างนะครับ นี่ครับหลังจากล้างแล้วครับ ยังอ่อนๆอยู่นะครับ เพราะว่าเราแกะดูเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือเห็ดเผาะที่เพิ่งเกิดใหม่ครับ นำไปแกงก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไปแกงครับใส่ยอด ผักติ้วนะครับ ผักติ้วก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ หรือถ้าไม่มีก็ใช้ ยอดมะขามนะครับ หรือไม่ก็มะขามก็ได้นะครับ แกงด้วยกันนะครับ นี่ครับล้างใหม่ๆครับ ก็ไม่ได้ล้างด้วย นี่ครับยังไม่หมดนะครับ กลุ่มเขา ครับแล้วเรามาดูว่าจะมีอีกไหมนะครับ นี่ครับ นี่ ยังมีครับ นี่ครับ เราไม่ต้องไปเข้าป่าครับ มาดูดอกนี้ครับ ดอกนี้นั่นคือดอกที่แก่ครับ ดอกที่พาเพื่อนเกิดนะครับ นี่คือดอกที่แก่ ถ้าแก่ก็จะเป็นแบบนี้ครับ น่าจะเป็นสีดำมีสปอร์ ซึ่งสปอร์เหล่านี้แหละนะครับก็จะเกิดเจริญเติบโต เป็น เห็ดเผาะรุ่นต่อไปนะครับ เห็ดเผาะรุ่นต่อไป นะครับ เรามาดูครับว่ามีไหมดูครับ นี่ ยังมีครับนี่อีกหนึ่งลูก โอ้โหครับนี่ครับ อันนี้ก็ยังอ่อนๆอยู่นะครับนี่ ขาวๆครับ นี่คือเห็ดเผาะคันนาวันที่ 31 สิงหาคมครับ วันอาทิตย์วันว่างเรานะครับพาเพื่อนๆมา ผ่อนคลายครับ เข้าสู่บรรยากาศทุ่งนาครับทุ่งนา นะครับทุ่งนา มาเก็บเห็ดเผาะกันครับ นี่นะครับ ไม่ได้เป็นคลิปเก่านะครับ เพราะเป็นการไลฟ์สดนั่นก็คือ ปัจจุบันณตอนนี้เลยนะครับณตอนนี้เลยนะครับนี่ลูกเล็กๆก็มีครับเพิ่งเกิดลูกเล็กๆนะครับ นี่ก็คือ หนึ่งชุดครับเขาอยู่ที่นี่นะครับ ยังมีหลงเหลือครับ นี่สองลูกเล็กๆครับ เห็ดเผาะคันนานะครับเห็ดเผาะคันนา บ้านเพื่อนๆมีหรือเปล่าครับ องค์ประกอบที่จะเกิดเห็ดเผาะคันนานะครับ ก็จะมีอยู่3อย่าง นะครับ3อย่างนะครับ ถ้า บ้านเพื่อนๆอยากจะมีเห็ดเผาะคันนาบ้างนะครับ อยากจะมีเห็ดเผาะคันนาได้เก็บไว้ ได้กินตลอดนะครับ ก็จะมีอยู่3ส่วนนะครับ ยังไม่หมดนะครับนี่ยัง นี่ เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ไปนี่ครับ นี่ก็ยังเป็นเห็ดเผาะอยู่นะครับ ยาวไปทั้งคันครับ ยาวไปนู่นเลยครับ นะครับ เดี๋ยวมาคุยกันก่อนนะครับว่า เราจะมีเห็ดเผาะคันนานะครับ ไว้ทานยังไงนะครับ องค์ประกอบเราจะมี3ส่วนครับ เราไม่ต้องทางป่าปลูกป่า อาจจะปลูกไม่ทันครับ แต่ว่า ถ้านาของเพื่อนๆนะครับ มีต้นไม้ใหญ่ครับ มีต้นไม้ใหญ่ครับ นาผมก็จะมีต้นนี้ครับ ที่บ้านเขาจะเรียกว่าต้นกุ้งนะครับ อยู่บริเวณนาของเราครับ ดังนั้นถ้าเป็นนาที่เป็นลานใหญ่ๆ ไม่มีต้นไม้เนี่ยก็ลำบากครับ เพราะว่ามันจะไม่มีที่ให้เห็ดเผาะนะครับ ใช้ในการสร้างสปอร์นะครับ เพราะเห็ดเผาะเหล่านี้เขาจะต้องสร้างสปอร์โดยการอาศัยรากของต้นไม้ครับนะครับ รากของหญ้าได้ไหมนะครับ หญ้านั้นเป็นพืชที่มีอายุสั้นครับ อายุเขาแค่ไม่ถึงปีเขาก็ตุยไปแล้วนะครับ แต่ว่าพวกต้นไม้ใหญ่ครับเขาจะมีอายุยืนหลายปีครับทำให้การเจริญเติบโตของสปอร์ที่ไปเกาะกับราก สามารถที่จะเจริญเติบโตในปีต่อๆไปได้ ดังนั้นถ้ามีต้นไม้ใหญ่อยู่ในนานะครับ ก็เข้าสู่องค์ประกอบที่1ได้นะครับต้องมีต้นไม้ใหญ่ครับ อันที่2ก็คือลองสำรวจคันนาของเพื่อนๆดูนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีเจอนะครับ เห็ดเผาะหรือซากเห็ดเผาะเก่าๆนะครับ เห็ดเผาะแก่ๆนะครับ นั่นแสดงว่าเชื้อเห็ดเผาะจะมีอยู่ที่คันนาของเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนประกอบที่2ครับ นั่นก็คือเห็ดเผาะแก่นะครับ เห็ดเผาะแก่ครับ แล้วก็ส่วนประกอบอันที่3ครับ การที่มีเห็ดเผาะคันนาได้นะครับ เห็ดเผาะคันนาได้ จะชื่อเห็ดเผาะคันนาได้เพื่อนๆก็ต้องมีคันนานะครับนี่คันนา ถ้าครบ3องค์ประกอบครับคำตอบที่ได้เพื่อนๆก็จะมีเห็ดเผาะคันนาไว้กินตลอดครับนะครับ What's this? Hello ครับ This is a mushroom นี่ครับ mushroom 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 is Thai mushroom in the farm. Hello. Hello. How are you? ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก Thank you, thank you นะครับ นี่คือเห็ดเผาะคันนานะครับ This is a farmer and in Thailand, and you see this mushroom mushroom นะครับ มี3องค์ประกอบแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะผลิตเห็ดเผาะคันนาได้นะครับ เห็ดเผาะคันนาได้นะครับ นี่อะไร <laughs> นะครับเรามาดูว่าขั้นตอนต่อไปนะครับ เพราะว่าแสงมันใกล้จะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะไม่ต่อนะครับมาดู It is นี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่คือเชื้อของเขาครับ เชื้อของเห็ดเผาะนะครับก็จะมีขาวๆแบบนี้ครับ เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับนะครับนี่เชื้อขาวๆครับ นี่นะครับ ว้าว นี่ครับนะครับ นี่ยังเยอะอยู่นะครับนี่ครับ นี่ว้าว นี่นะครับ ต่อไปครับ ขยับมา พอครับ ดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้โห เยอะครับ ถ้าเขาได้เกิดก็จะเป็นกลุ่มครับ กลุ่ม นี่นะครับ นี่คือเห็ดเผาะคันนานะครับ นี่วันที่ 31 สิงหาคมครับ นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมาก Is this a mushroom? Is this a mushroom in the farmer, the farm? This is rice. Some Thai rice. Some food. Thank you. Thank you for the watching. Where you from? มาจากไหนเนาะเพื่อนเราชาวต่างชาตินะครับ Where you from? This is Thailand. เรามาต่อครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห ยังมีอยู่ครับ นี่ขาวๆ นี่ครับ ว้าว สมอนครับ เอ้ย นี่ครับ โอ้โห ยาวไปนี่ครับ นี่เห็ดเผาะคันนานะครับ อินโดนีเซีย โอ้ Welcome to Thailand. <laughs> Selamat Selamat. โอ้ อินโดนีเซีย In this Indonesia have some mushroom. This is field in Thailand. In Thailand. Thank you, thank you. โอ้ เรามีเพื่อนอินโดนีเซียด้วยนะครับ Thank you ครับ Thank you. ว้าว This is a rice, some rice in Thailand.
Thank you for watching with this video. Thank you, thank you so much นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพื่อนต่างชาติเข้ามาคุยด้วยนะครับ โอ้ รู้สึกดีใจมาก Very happy, <laughs> very happy ครับ นะครับ เพื่อนมาจากอินโดนีเซียนะครับ ขอบคุณมากเลย Thank you so much. คลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปไลฟ์สดในการเก็บเวลานะครับของช่องนี้นะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ผ่านกฎเกณฑ์นะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ การเก็บเห็ดเผาะคันนานะครับ เห็ดเผาะคันนาครับ นี่เห็ดเผาะคันนานะครับ นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากมีเห็ดเผาะคันนาได้เก็บตลอดปีนะครับ ก็ใช้สามองค์ประกอบที่ผมพูดถึงนะครับ นั่นก็คือจะต้องมีทุ่งนานะครับ มีต้นไม้ใหญ่ มี some tree นะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ แล้วก็จะต้องมีนะครับ เห็ดเผาะที่แก่นะครับ เห็ดเผาะที่แก่เป็นสปอร์เห็ดนะครับ สปอร์เห็ดนะครับ สามสิ่งนี้นะครับ เพื่อนๆก็จะสามารถที่จะมีเห็ดเผาะคันนาไว้บริโภคในครัวเรือนได้นะครับ Thank you so much นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณเพื่อนต่างชาติด้วย ชาวอินโดนีเซียด้วยนะครับ ที่เข้ามาครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามานะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ บ๊ายบายครับ